สวัสดี people ทุกท่านนะครับวันนี้ก็
อะไรนะนะ
<laughs> สวัสดี people
มาเร็วมึงพูดไม่ชัดไอ้เหี้ย
สวัสดี people ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาคุยงานกับแขกรับเชิญพิเศษของเราแงวอันนั้น
กล้องอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ
ในกล้องอยู่นี่จ้ะ
อ๋อสวัสดีจ้า
แนะนำแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผม KATTO สวัสดีครับผม KATTO เองนะฮะไอ้เสียงเข้าใช่ป่ะอ๋อเสียงเข้า
<laughs> มึงตะกุกตะกักอะครับ
สวัสดีครับผมครับเฮ้ยทำไมหน้ากูอ้วนจังวะมึง
เดี๋ยวครับผม นั่นแหละได้แค่นี้แหละมันใกล้
นะครับ นี่ครับผลงานใหม่ขายเลยเหรอ
ใช่ วันนี้เรามาคุยเรื่องนี่นะครับผมก็จะเป็นหนังสือที่ขายในงาน MARUYA ที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่ใช่จะไปขายในงาน MARUYA วันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายนนี้เองนะฮะ
ครับผม โอเค ตามนี้เราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้
นี่นี่เราบอกก่อนว่าเราเพิ่งได้รับเมื่อเช้านี่เอง
อืม งานมันร้อนมาก
เมื่อเช้า งานกันแบบอุ้ยร้อนนะ สำหรับคนที่ชอบ เอ่อเกม Fate นะฮะมึงเอากล้องกูแบบตกตกกล้องมึงอะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่า อันนี้ อันนี้อ่า
มันไม่โฟกัสคือมันไม่จับไม่ไม่จับหน้าผีถูกไหม
จ้ะว่าไป
ถึงไหนแล้วนะ
ถึงอ่าสำหรับคนที่ชอบ
อ่าสำหรับคนที่ชอบเกมนะครับหรือว่าชอบซีรีส์
อือฮึ
Fate นั่นเองนะฮะตัวนี้ผมทำออกมาก็คือจากตัวละครโอซีเมนเดียสใน
อือฮึ
Fate นะ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็มีคู่ ship อย่างเนเฟอร์ตาลี นะครับ
มันไม่ใช่คู่ชิปมันมีมีอยู่คนเดียว
เอามันคือคู่ผัวเมีย จริงๆมีทั้งหมดแปดพระองค์
<laughs> อ๋อเหรอ
นี่เป็นหนึ่งในแปดที่เขารักมากที่สุดนี่นี่ทำการบ้านมาเอ
หนึ่งอ๋อโอเค อ๋อเหรออ๋อเหรอเอ้ยว้ายตายแล้วสุดยอด
อ นะครับแล้วก็ อ่ามีอ่าโมเสสเข้ามาด้วยนะ
เพื่อน love เป็น friendship friendship
เป็นเป็นน้องชาย น้องชายที่รับมาเลี้ยงน้องตูต้องเล่าละเอียดขนาดไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องขนาดไหนก็ได้นะครับผมก็จะมีโอซิเดียสโมเสสแล้วก็เนเฟตาลีเล่มนี้นะครับผมก็
เอออะไรประมาณนี้ ไม่ได้อีกดราม่าอีกนะโอเคกลับมาที่
นะก็
photobook ของเรานะครับนี่ประมาณนี้เราทำทั้งหมดประมาณกี่หน้าเลย
yeah ตอนนี้จุใจแน่นอนเพราะว่ามีอ่าสี่สิบหน้ารวมปกด้วย
อืม
แน่นอ่ะเออหนา
เอา
หนา
หน้าแรกก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือยังไม่เห็นอะไรแต่ตัวเนื้อในอ่ะเขาจะมีการปรับแต่งตรงนี้เพิ่มเติมปะ
อืม ใช่ เดี๋ยวจะมีแต่งมา
ก็คือเป็นลายเป็นโลโก้โลโก้ของ Fate F นะฮะเป็น Fate Grand Order
เปิดให้ดูคร่าวๆได้นิดหน่อยแบบอย่างนี้สวยๆเฮ้ยไป
แบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้เลยดูดูเฮ้ยโอ้
ใครที่แคปทันนะครับ <laughs> ส่งส่งรูปที่แคปมา
โห อันนี้อันนี้แบบเปิดแบบกรุบกริบกรุบกริบ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยดี
จะบอกว่าเรา
สวย เหม็นความรักมาก
อันนี้อันนี้เราขับขับไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับไปที่
ที่ไหนครับ อุบลราชธานีคุณไปอุบลมาเลย
สามสามพันโบกนั่นเองครับอีกนิดนึงก็คือข้ามข้ามฝั่งข้ามแม่น้ำไปก็เป็นลาวแล้วอะ
เป็น เป็นที่มาของคำว่ารักนะสามพันเลยป่ะ Love you three thousand
แล้วก็ไปที่ต่อไปครับ ไปกันต่อที่ตัวเนื้อหาข้างในมีทั้งหมดสามสิบสี่หน้าโดนเบลอทิ้งครับผม
<laughs> ตัวหนังสือชื่อว่านี่ให้ดู ชื่ออีอีออสอีออสแต่ว่า
อีออส อีออสแปลว่าบุตรแห่งดวงอาทิตย์
เป็นว่าเป็นพระอาทิตย์นะครับผม
พระอาทิตย์เดี๋ยวสรุป
เป็นพระอาทิตย์
อ่า
แปลว่าพระอาทิตย์ เพราะว่าตัวถ้าเป็นพระอาทิตย์ในภาษาอียิปต์เลยเนี่ยจะเป็นจะจะใช้คำว่าราใช่
ราอ๋อที่แปลว่า ก็คือเทพแห่งราเทพแห่งดวงอาทิตย์นั่นเองนะ
ใช่ ใช่แต่ว่าตัวนี้จะเป็นอีออสเพราะว่าตัวนี้จะเป็นภาษากรีกนะครับผมทำไมถึงเป็นภาษากรีก
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับโอซิมังเดียสโอซิมังเดียสนี่เป็นภาษากรีก
อื
อ่าตัวนี้ก็เลยใช้อีออสเป็นภาษากรีกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ม อืม
ตัวตัวโอซิมังเดียสก็คือรามเสสที่สอง
อ่าเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งถูกไหมชื่อทางกรีก
อ่าชื่อเขาจริงๆคือรามเสส ใช่ก็เลยใช้อีออสเป็นกรีกนะจ๊ะก็จะมีสามคนมีโอซิมังเดียสเนเฟตาลีแล้วก็
อ่า
โมเสส
คุ้มกับที่เราขับรถไปสิบสี่ชั่วโมง
ตามนี้ หน้าตาคุณเหมือนเห็นแบบลูกชายที่เพิ่งคลอดออกมาจาก
เออปริ่มปริ่มบอกเลยว่า
เออ
คืองานนี้เราจริงๆอ่ะ ใจนะอยากจะโพสต์ลง Facebook
แต่แบบจะเก็บไว้ขายก่อน
จะตายชักแต่ว่าต้องเก็บไว้ขายแล้วกัน
เออ เข้าใจผมเข้าใจ
จริงๆ อยากให้ทุกคนได้แบบเห็นความตั้งใจของเรา
แต่ผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบแบบแบบความรักที่แบบว่าแบบเนเฟตาลีเขาแบบ
มึง
เป็นห่วงเป็นใย
เออ
เออ
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
เดี๋ยว
ไม่มีวันนี้วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษเป็นพี่เต้นั่นเองนะครับ
อยู่ก็ตัดมุกเข้ามาดื้อๆเลยเอาไม่ไม่พี่เต้สวัสดีค่ะอ๋อตรงนี้คือพี่เต้
เอา ลงมาสิคะ ลงมาสิคะ
ลงมาค่ะลงมาค่ะเห็นแค่ท่อนบนแล้วค่ะตอนนี้พี่เซ่มีอะไรไปขายบ้าง
ลงมาสิคะ
เออ
เปิดโอกาสให้ขายของเต็มที่
พี่เต้มีอะไรไปขายบ้าง
แย่
ยังไม่รู้เลยยังไม่เสร็จ
ยังไม่รู้
ต้องรอลุ้นในงาน
แต่ แต่เราเห็นว่ามีกาชาปองอ่ะ
อ่าซื้อตู้มาเลยโอ้เรื่องเรื่องของอะไม่ค่อย
เออแบบลงทุนมากอ่ะโอ้
เออชอบชอบชอบ
ลงทุนเรื่องไร้สาระเต็มบูธไปหมดเลยเออ
เออ อู้แล้วแบบ
แต่คนแต่คนชอบคนแบบชอบไข่แบบบางทีแบบ
เออ
เออ
เออฮะอ่ะบัง
อืม
บังกล้อง
บัง
เออ
กู
ไม่เพราะว่าเพราะว่าเคยเคยไปแล้วปรากฏว่า กาชาขายดีกว่าโปสเตอร์กูอีกอะ
ใช่
อ๋อเอ้ยวันนั้นเราเจออยู่
เออ
มีแต่คนรอต่อแถว
ใช่ สี่สิบบาทขายดีพอๆกับโปสเตอร์เลยอะคนไม่ไม่ซื้อแล้วนะโปสเตอร์คนแบบ
คนชอบกาชา
รู้สึกเหมือนอยากจะ
ใช่
มากกว่า
อยากจะเสี่ยงดวงอะไรสักอย่างอะเหมือนไปไปวัดแล้วอยากเสี่ยงเซียมซีอะไรเงี้ย
คนชอบกาชา
เออ
สักสี่สิบบาทแล้ว
<laughs>
แกะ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 
กันพี่ปุ๊บพี่มันมีดีกว่านี้เหรอพี่อ่ะปุ๊บเออ
เออแล้ววันใหญ่เป็นอะไรครับแม่
ก็อย่าเป็นป้ายผ้า
อันนี้เป็นป้าย
เป็นป้ายผ้า
อุ้ยเทสปาร์ตี้
ผ้าทุกคน
น่าจะเป็นซีกมั้งเออ
โอ้ดีงาม
อ่าต้องรอติดตามกันนะครับ
แต่เอาจริงถ้าเป็นผมผมได้ป้ายภาพป้ายป้ายภาพพี่เซมาผมไม่กล้าแขวนนะ
ทำไมอ่ะ
ผมแบบเออเออสมสมมติว่าคุณชอบพี่
เอาเช็ดโต๊ะ เออ
หมวก
เซแล้วคุณมีป้ายอันเนี้ยใหญ่ๆแล้วคุณแขวนไว้แล้วคุณต้องเดินผ่านแล้วก็แบบ
เจ๊ต้องมอง
สวัสดีครับ
เออคุณก็เลยรู้สึกเขินนิดนึงอะ
เวลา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 ผ่านไปไหว้ไงไหว้งี้สวัสดี
เออ เออ
พี่เซ
ครับ
วันนี้วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
เออ
ทุกคนหรือวัตถุมงคล
เออเออ
พี่เต้นะไม่ใช่ไข่วัดเจดีย์
วันต่อ วันวันต่อมามีป้ายติดหน้าอะไรเงี้ย มีแป้งมีแป้งติด
เออ มีแป้งรูปๆเออเลขที่ออก
อ่าฮะ
เก้าเจ็ดเนี่ย
เออเออ เรียบร้อยไม่ได้ออกคลิปเนี้ย
ไปแล้วไปแล้วไม่รบกวนแล้วโอเค
โอเค
ตาม
โอเค
ครับ
นี้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวมี
อืม
preview เป็นคลิปแยกก็คือเต็มอิ่มเลยนั่งจะนั่งเปิดให้ดูแบบว่าเต็มที่
เล่มต่อเล่มเลยเหรอหน้าต่อหน้าเลยเหรอ
อีกอันหนึ่ง หน้าต่อหน้าเลยก็คืออันนี้แหละก่อนจะวางขายเลย
จริงเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวเปิดเล่มตัวอย่างให้ดูแต่ว่าถ้าเล่มจริงก็จะจะดีกว่านี้นิดนึงมี pre-order ก่อนเลยนะครับไปรับได้ที่บูธ
อ๋อ
KATTO นะครับเป็นคุณเป็น
ใช่
guest ด้วย
วันที่นั่นแหละ นะ
คุณมี guest ด้วย
ซึ่งบูธน่าจะประกาศในวันนี้นะ
โอเค น่าจะอยู่แถวๆ ตรงตรงหน้าๆนั่นแหละที่มันมี
เอ่อ ฝั่ง ข้างหลังอ่ะข้างหลังแต่ชั้นสองนะชั้นสองน่าจะอยู่ข้างหลังแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ประกาศ
อืม อืม
ยังเป็นทางการแค่นั้นเองอืม
โอเคตามนี้ตามนี้ก็โอเค เดี๋ยวฝากผลงานหน่อย ติดตามได้ที่ไหน
นะครับฝากติดตามนะครับตอนนี้คน
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
<laughs> คิดตอนหนึ่งเยอะเหรอเปล่าน้อยโอเคฝากติดตามเพจ
เพจเพจ เพจเพจ
KATTO cosplay นะครับก็จะมีการ stream ตอนนี้เวลายังไม่แน่นอนฝากกดติดตามไว้ก่อน
อ่าตามได้ ติดตามได้ ก็คือผมก็แจ้งเตือนเองนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมไปดูคุณอยู่พักใหญ่แล้ว
เออคุณก็เข้ามาดูในผมพักใหญ่เหมือนกัน
ใช่ ก็คือดู KATTO ก็เพราะว่าวันนั้นพี่เซไม่ไม่ไม่ stream ก็จะดู KATTO
ระยำไม่ต้องตัดด้วยนะ <laughs> คำนี้แน่นๆเลยระยำจริงๆนะครับยังไงฝากแล้วก็ฝากขอฝาก
<laughs> โอ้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  โอ้โอ้โอ้โอเคตามนี้
photobook ด้วยนะครับแล้วก็จะมีผลงาน
yeah
กำลังคิดว่าจะทำ photo set อะ
ตามนี้ครับผม โอเค
ยังไงขอฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับผม
อืม